ทำไมพระพุทธเจ้าไม่มีรองเท้าใครคิดคนว่าห้ามใส่รองเท้ามึงรู้ได้ไงพระพุทธเจ้าไม่มีเนี่ยปัญหามึงคือมึงไม่ศึกษา พระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติเรื่องรองเท้าตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลเรียกว่าเขียงเท้า มึงจะบอกไม่มีได้ยังไงเนี่ยปัญหาพวกมึงเวลามันทำอะไรมันพูดอะไรมันไม่รู้ มันไม่รู้แต่อยากจะพูด พระพุทธเจ้าบัญญัติเรื่องรองเท้าไว้หลายพระสูตรมาก ในอาวาสเดียวกัน ถ้าเจ้าอาวาสหรือเจ้าสำนักหรือพระภิกษุผู้มีอายุการพรรษามากที่สุด ไม่มีรองเท้าใส่คนอื่นอย่าใส่เขียงเท้า เพราะต้องให้พระที่มีอายุการพรรษามากเนี่ยใส่ก่อน คนอื่นใส่แต่พระผู้ใหญ่ไม่ใส่คนอื่นใส่ไม่ได้ บัญญัติละเอียดละออหมอกรองเท้าเนี่ยจัดอยู่ในยานด้วยซ้ำไปเคียงเท้าเนี่ยเรียกว่ายาน จัดเป็นยานคือเครื่องนำไปเครื่องพาไปยานคือยานพาหนะรองเท้าก็จัดเป็นหนึ่งในยานพาหนะ รู้ได้ไงรองเท้ามี 2,000 กว่าปีโอ้ยมึงคิดว่ากษัตริย์สมัยพุทธกาลเขาเดินตีนเปล่าเหรอ รถม้ายังมีทำไมรองเท้าจะไม่มี ถาดทองคำล่มทองคำ ผ้าเสื้อผ้าอาภรณ์มึงคิดว่ารองเท้าไม่มีกษัตริย์ไม่มีรองเท้าใส่เหรอ เนี่ยสันดานโง่ แต่อวดฉลาด แหมมาถามว่ารู้ได้ไงศึกษาสิ มึงไม่ศึกษา แต่มาถามว่ารู้ได้ยังไงรู้ได้ไงก็กูศึกษากูถึงได้รู้นี่ไงก็มึงมันไม่รู้ไงมึงมันโง่ ไม่คิดจะศึกษาหาความรู้แล้วมานั่งถามอยู่ได้ว่ารู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไง อ่านสิหนังสือนะ ไม่อ่านหนังสือแต่จะมาเถียงกับเขา โง่มาอีกตัวแล้ว ESTM เจ้าประจำ ตัวโง่ประจำกลุ่ม มึงดูคำถามมานะ มึงรู้ว่ามันถามว่าอะไร มันบอกว่าพระพุทธเจ้าแค่นั่งใต้ต้นไม้ก็ตรัสรู้ทุกอย่าง ทำไมไม่ให้นักเรียนไปนั่งใต้ต้นไม้แทนการเรียนที่โรงเรียน มึงดูก็ตั้งคำถามมึงดูความโง่คน มึงดูความโง่คนนะ ถ้าพระพุทธเจ้านั่งใต้ต้นไม้บรรลุธรรมได้ทำไมไม่ให้ทุกคนไปตั้งใต้ต้นไม้มึงดูความปัญญาอ่อน กูไม่อยากจะใช้แบบกูไม่อยากจะด่าเอาจริงๆ ขอโทษนะกูไม่อยากจะใช้คำว่าไอ้ควายแต่ใช้ไม่ได้นะอันนี้กูไม่ได้ด่านะกูแค่พูดว่ากูไม่อยากใช้คำว่าไอ้ควายแต่ยังไม่ได้ใช้นะกูแค่พูดว่าไม่อยากใช้คำว่าไอ้ควาย แต่ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมึงจะมาหาว่ากูพูดคำหยาบกูไม่ได้พูดนะกูแค่พูดว่ากูไม่อยากใช้คำนี้ แล้วกูก็ไม่ได้ใช้นะเพราะกูยังไม่ได้ด่านะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ มึงคิดว่าพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเพราะว่านั่งใต้ต้นไม้จริงๆเหรอ ถามจริง นี่ไงกูถึงบอกว่าตัวโง่ประจำกลุ่ม ถ้ามึงคิดเช่นนั้น ไม่มีอะไรต้องพูดกันกูไม่คุยกับคนโง่แบบมึง เฮ้ยกูถามจริงมึงคิดจริงๆเหรอพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะนั่งใต้ต้นไม้เนี่ยนะกูถามจริง เฮ้ย มหัศจรรย์ กูฮามากเลยมันคิดได้ไงวะ นี่กูจบปริญญาตรีมาได้นี่เพราะกูนั่งใต้ต้นไม้ที่มหาลัยกูหรือเปล่าเนี่ย สงสัยกูต้องมานั่งพิจารณาใหม่แล้ว ที่กูจบปริญญาตรีมาได้เพราะกูนั่งอยู่ใต้ต้นไทรใต้มหาลัยกูแน่ๆเลยเนี่ย มองเทพมันจะมีต้นไทรอยู่กลางน้ำอยู่ตรงเรือนไทย สงสัยกูนั่งอยู่ใต้ต้นไทรกูเลยจบปริญญาตรีมาได้ มหัศจรรย์ไทยแลนด์มาก มึงจบป.1 ที่ไหนกันมา ใต้ต้นไม้ มึงจบม.ปลายกันที่ไหนมาใต้ต้นไม้ คือจะให้ตอบอย่างนี้เหรอ หรือยังไงว่ากูมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ มันเอาตรรกะอะไรมาคิดวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เขานั่งใต้ต้นไม้กันมาตั้งนานไม่มีใครบรรลุธรรม พระพุทธเจ้ามานั่งใต้ต้นไม้บรรลุธรรมมึงก็คิดเอาว่าท่านบรรลุได้เพราะนั่งใต้ต้นไม้ หรือนั่งบรรลุธรรมได้เพราะว่ามีปัญญาในการพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังคิดไม่ได้แต่มึงกล้าดีถือดีอวดดีมาเถียงกู กูมหัศจรรย์มึงมากเลยอะมหัศจรรย์จริงๆ มากวน มึงอย่าใช้คำว่ามากวน ให้มึงใช้คำว่ามาโง่ คนพวกนี้มึงอย่าใช้คำว่ามากวน ใช้คำว่ามากวนไม่ได้กูใช้คำนี้แล้วกู ไม่โอเค มันดูถูกเหยียดหยามเขา การที่มึงไปเที่ยวด่าคนประเภทนี้ว่ามากวนมากวนเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแบบดูถูกเหยียดหยามเขามากมันดูถูกปัญญาเขา มันดูถูกสติสัมปชัญญะเขา มึงอย่าใช้คำว่ามาป่วนให้ใช้คำว่ามาโง่ มาโง่เนี่ยจะดูฉลาดกว่ามาป่วนนะมาป่วนเนี่ยเป็นการดูถูกเหยียดหยามเพราะการมาป่วนเนี่ยไม่ใช้ปัญญาอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยคือมาป่วนเฉยๆไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแล้วมาป่วนแต่มาโง่เนี่ย มันต้องใช้ปัญญานิดหนึ่งแต่ปัญญาด้านโง่ๆมึงมาป่วนมันตั้งคำถามไม่ได้นะ มาป่วนเนี่ยเช่นไอ้โล้นไอ้ควาย ไอ้ปัญญาอ่อนอะไรนะที่มันด่ากูบ่อยๆอ่ะ ไอ้หัวพลังงานแสงอาทิตย์ เนี่ยอันนี้เรียกว่ามาป่วนไม่ต้องใช้ความคิดมึงอย่าไปดูถูกคนแบบนี้ไม่ได้อันนี้มันจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งมันจะเป็นเลเวลต่ำสุดแต่เลเวลที่สูงขึ้นมาเนี่ยอย่าง STM เนี่ยมันจะเรียกว่าไม่ได้เรียกว่ามาป่วนจะเรียกว่ามาโง่ เพราะมาโง่เนี่ยมันจะตั้งคำถามแบบโง่ๆอันนี้ยังพอมีปัญญาอยู่บ้างนะแต่ปัญญาแบบโง่ๆคือมันจะมีการตั้งคำถามไงแต่ตั้งคำถามยังไงให้ดูโง่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมึงจะไปดูถูกเขาว่าเขามาป่วนไม่ได้มันเป็นการดูถูกเหยียดหยามความรู้เขาเพราะอย่างน้อยเขายังใช้ความรู้ในการถามแต่แค่คำถามเขามาดูโง่ แค่นั้นเอง มึงต้องแยกแยะนะมึงไปดูถูกเขาไม่ได้ คนเวลามากลุ่มนี้นะคิดว่าตัวเองฉลาดเวลามาเจอกูจะดูโง่ มึงจำไว้นะไม่ใช่กูฉลาดนะ ถ้ามึงมาด้วยเจตนาดีมึงรอด มึงมาด้วยเจตนาชั่วมึงล่วง มึงไม่รอดมึงล่วงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นกรุณามาด้วยเจตนาดีหน่อย จะมาโต้วาทะกูก็ได้นะกูไม่ติด แต่ถ้ามึงมาทำแบบเนี้ยมาดูโง่ๆอย่างเงี้ยกูบอกให้มึงจะยิ่งดูโง่หนักกว่าเดิม ฉลาดฉลาดมาเจอกูโง่หมดนะ ถ้ามาด้วยเจตนาไม่ดีนะ ถ้ามาด้วยเจตนาดีมึงจะดูดีกลับไปถ้ามึงมาเจตนาชั่วมึงจะดูชั่วกลับไป อาสาธยายธรรม กัสสปะภิกษุแม้เป็นเถระแล้วแต่เป็นผู้ใคร่ต่อสิกขาด้วยตนเองสรรเสริญผู้เป็นผู้ปฏิบัติในไตรสิกขาชักจูงผู้ไม่รักในไตรสิกขา กล่าวยกย่องผู้รักการปฏิบัติในไตรสิกขา ตามเวลาที่ควรแก่การยกย่องตามที่เป็นจริงกัสสปะ เราตถาคตสรรเสริญภิกษุเถระชนิดนี้ข้อนั้นเพราะอะไรเพราะเหตุว่าภิกษุเหล่าอื่นรู้ว่าพระศาสดาสรรเสริญภิกษุชนิดนี้ก็จะคบหาบัณฑิตก็จะคบหาแต่ภิกษุชนิดนั้น ภิกษุเหล่าใดคบหาภิกษุเถระชนิดนั้นเข้าก็จะถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้นเป็นตัวอย่างสืบไปการถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้นเป็นตัวอย่างย่อมเป็นทางให้เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์และเป็นความสุขแก่ภิกษุเหล่านั้นเองสิ้นกาลนาน กัสสปะเพราะเหตุนั้นเราจึงสรรเสริญภิกษุชนิดนี้นี่อันนี้เป็นเถระที่ไม่ต้องระวังอะไรอีกแล้ว นี่อันนี้จะไปอยู่ในบริบทที่ตัดกับพระมหากัสสปะที่นิคมของชาวโกศลชื่อว่าปังกถา นี่ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นพระภิกษุเถระ ต้องใคร่ในไตรสิกขาคืออะไรทบทวนศีลของตัวเองอยู่ตลอดเวลาพวกเราก็เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้ายกย่องต่อบุคคลเนี่ยที่พิจารณาในการรักษาศีลในการรักษากุศลกรรมบท10อยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญต่อบุคคลแบบนี้ เราอยากเป็นบุคคลที่พระพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวสรรเสริญไหมอยู่ในประเภทเดียวกันเนี่ยให้เราหมั่นตรวจสอบใคร่ครวญตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเป็นผู้มีศีลดีไหมว่าเราเป็นผู้มีกุศลกรรมบท10ดีไหม นี่ ที่ตัวหลายคนเราแม้ยังเป็นเด็กหนุ่ม รุ่นคะนองผมดำสนิทตั้งอยู่ในเจริญวัยคือปฐมวัยแต่เขามีคำพูดเหมาะแก่การพูดจริงพูดได้ พูดได้ประโยชน์พูดเป็นธรรมพูดเป็นวินัยกล่าววาจามีที่ตั้งมีที่อ้างอิง มีที่สิ้นสุดประกอบด้วยประโยชน์ ผู้คนนั้นย่อมถึงการถูกนับว่าเป็นบัณฑิต เป็นเถระบัณฑิตโดยแท้ อันนี้เถระบัณฑิต เราดูคำพูดนะ คำพูดเหมาะแก่การคือรู้จักเวลาในการพูดรู้จักเวลาในการหยุดพูด พูดจริงพูดจริงคือการพูดไม่ผิดต่อโลกพูดไม่โกหก พูดได้ประโยชน์นี่สิ่งที่พูดนั้นต้องเกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากหรือต่อคนที่ฟัง พูดเป็นธรรมคือต้องพูดโดยธรรมเนื้อหาคำสอนของพระพุทธเจ้า พูดเป็นวินัย พูดตามหลักสัจจะความจริงที่พระองค์ทรงกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ กล่าววาจามีที่ตั้ง วาจามีที่ตั้งเป็นยังไง มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลสอดรับไม่ขัดแย้ง ไม่ใช่พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยเปื่อยหาที่ตั้งที่หลักที่เกณฑ์ไม่ได้ มีที่อ้างอิงอ้างอิงได้ว่าคำพูดที่เราพูดเนี่ยมาจากไหนจำมาจากใครอ่านมาจากไหนมีข้อมูลอ้างอิงจากใคร จากอะไรนี่ มีที่สิ้นสุดประกอบด้วยประโยชน์ต้องมีจุดสิ้นสุดไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยค้างไปอยู่เรื่อยๆและต้องประกอบด้วยประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนั้นด้วย นี่ ใครมีวาจาแบบนี้ผู้นั้นย่อมเข้าถึงการถูกนับว่าเป็นบัณฑิต ใครอยากเป็นบัณฑิตมีวาจาแบบนี้นะ มีวาจาของบัณฑิตเราต้องมีวาจาของบัณฑิต เพราะฉะนั้น ให้เราพยายามพึงระลึกว่าวาจาแบบนี้เรียกว่าวาจาแห่งบัณฑิต พี่หลายภิกษุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ5อย่างเหล่านี้แหละย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลแก่มหาชนทำมหาชนให้มีความสุข ทำไปเพื่อความเป็นประโยชน์แก่ความเป็นคนเป็นอันมากเกื้อกูลเพื่อสุขทั้งแก่เทวดามนุษย์ทั้งหลาย5อย่างมีอะไรบ้าง นี่ อันนี้เรียกว่าเทวะไม่มิปริต เราเนี่ยจะมีคุณธรรม5อย่างนี้ไหมลองมาดู ใครมีคุณธรรม5อย่างนี้เนี่ยจะทำให้มหาชนเนี่ยมีความสุข คนอันมากเนี่ยเกิดประโยชน์เกิดความสุข และจะเกิดความสุขทั้งเทวดาและมนุษย์ด้วย ภิกษุเป็นเถระบวชมานานมีพรรษายุการมากอันนี้เป็นเรื่องของพระ สองเป็นที่รู้จักกันว่ามีเป็นที่รู้จักกันมากมีเกียรติยศมีบริวารทั้งคฤหัสถ์และบัณฑิตนี่ สามเป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยลาภจีวรบิณฑบาตเสนาสนะกิลานปัจจยเกสบริขาร สี่เป็นพระอุสูทรงจำธรรมที่ฟังแล้วได้สมธรรมที่ฟังมาแล้วนี่พวกเราต้องทำให้ได้ข้อนี้ ห้าเป็นสัมมาทิฏฐิและมีทัศนะอันถูกต้อง สัมมาทิฏฐิคืออะไรเห็นถูกต้องในหลักอริยสัจสี่และมีทัศนคติถูกต้องคืออะไรถูกต้องตามหลักคำสอนพระเจ้า นี่เรียกว่าจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ไม่วิปริตไม่วิปลาส พี่จุลายภิกษุนี้ทำเป็นคนอันมาก ให้เลิกละจากอาสัตธรรม ให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรม เพราะฉะนั้นแล้วเราอยากเจอพระที่ดีๆ อันนี้พระเจ้าสอนพระที่ดีนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยและบริบทเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าพระรูปนั้นเป็นพระที่ดีก็ต้องมีคุณสมบัติ5อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว5อย่างเนี่ยถ้าพระภิกษุรูปใดมีคุณธรรมอย่างเงี้ยหรือครูบาอาจารย์ใดก็ตามมีคุณสมบัติแบบนี้ จะสามารถทำให้คนเป็นอันมากเนี่ยเลิกละจากอสัตธรรมแล้วตั้งอยู่ในพระสัทธรรมได้ เลิกจากอสัตธรรมตั้งอยู่ในสัทธรรม ประชาชนทั้งหลายย่อมถือเอาแบบอย่างของภิกษุอย่างนั้นเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระบวชมานานมีพรรษายุการมากบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระ ที่มหาชนเชื่อถือรู้จักกันนาน รู้จักกันมากมีเกียรติยศมีบริวารมากทั้งมีคฤหัสถ์และบรรพชิตบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาต เสนาสนะคิลานปัจจยเภสัชบริขารบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระที่เป็นพระอุสูตรทรงจำธรรมที่ฟังแล้วสั่งสมธรรมที่ฟังแล้วได้บ้างแล้วดังนี้ ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ5อย่างเหล่านี้แล้วย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลแก่มหาชนทำมหาชนให้มีความสุขทำไปเพื่อความเป็นประโยชน์แก่คนเป็นอันมากเพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดามนุษย์ทั้งหลายแล นี่ อันนี้เป็นพระที่ดีเป็นพระที่จะเกื้อกูลประโยชน์แก่ ภิกษุ แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายภิกษุเถระ ที่ประกอบด้วยเหตุ5อย่าง5หมวดเหล่านี้ย่อมเป็นที่รัก ที่วางใจที่เคารพยกย่องสรรเสริญของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน เราลองดูสิเราอยากเป็นที่รักของคนอื่นไหมไม่ใช่ไปลงเสน่ห์เลขยันต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อยากเป็นที่รักของคนอื่นให้คนอื่นเยินยอสรรเสริญเรามีมิตรมากเป็นที่วางใจเป็นที่เคารพทำยังไงมาฟัง หนึ่งภิกษุชั้นเถระนั้นไม่กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองไม่หลงไหลในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลงไหลไม่ตื่นเต้นในอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความตื่นเต้นไม่มัวเมาในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความมัวเมา พูดง่ายๆคืออะไรใครจะมาเยินยอสรรเสริญอะไรก็ไม่ไหลไป ไม่หลงไหลต่อลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอไม่หลงไหลก็รับรู้ไว้แต่ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งนั้น ไม่สยบมัวเมาใครมาชมก็อีอาอีอาดีใจเดี๋ยวฉันเพิ่มตำแหน่งให้ใครเอาของมาให้ฉันฉันก็อีอาอีอาอีอาดีใจเดี๋ยวฉันเพิ่มตำแหน่งให้ เดี๋ยวฉันสนับสนุนส่งเสริมตัวนี้นะเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเป็นพิเศษนะเพราะเธอให้ของฉันเยอะเพราะเธอบริจาคฉันเยอะ นี่ถ้าไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านี้จะเป็นที่น่าเคารพ เพราะไม่ตั้งอยู่บนความกำหนัดไม่ตั้งอยู่ในความขัดเคืองไม่ตั้งอยู่ในความหลงไหลไม่ตั้งอยู่ในความตื่นเต้นไม่ตั้งอยู่ในอารมณ์มัวเมา ใครทำได้ จะได้คุณธรรมจริยธรรมตัวนี้ สองเป็นผู้ปราศจากราคะ เป็นผู้ปราศจากโทสะเป็นผู้ปราศจากโมหะเป็นผู้ไม่ลบหลู่คุณท่านเป็นผู้ไม่ตีตนเสมอท่าน รู้จักฐานะสูงต่ำนี่คืออาจารย์นะนี่คือลูกศิษย์นะลูกศิษย์รู้จักฐานะของการเคารพอาจารย์นะนี่ไม่ลบหลู่คุณท่านผู้นี้เป็นผู้มีบุญคุณต่อเราเราจะไม่ลบหลู่คุณเขาเขาทำดีกับเราเราจะไม่ด่าทอต่อว่าเขาเราจะไม่อาฆาตพยาบาทมาตร้ายเขาเราจะไม่ลบหลู่บุญคุณที่เขาเคยช่วยต่อเรามา การลบหลู่คุณท่านรู้ไหมเป็นยังไงไอคนเนี้ยเคยช่วยเราเหลือเราแล้ววันหนึ่งบอกว่ามาช่วยทำไมไม่เคยขอให้ช่วยแน่นี่เรียกว่าลบหลู่คุณท่าน ใครมีคุณสมบัติข้อที่สอง จะได้การยกย่องสรรเสริญเป็นที่วางใจเป็นที่เคารพรัก สามภิกษุชั้นเถระนั้นไม่เป็นคนหลอกลวงเก่งด้วยไม่เป็นคนพูดพิรีพิไรเก่งด้วยไม่เป็นคนพูดหวานล้อมเก่งด้วยไม่เป็นคนปลูกคำท้าทายให้เกิดมานะเจ็บใจเก่งด้วยไม่เป็นคนหากำไรทำนองเอาลาภต่อลาภเก่งด้วยพูดอะไรคือไม่หาประโยชน์เข้าตนเอง ไม่ขวนขวายไม่แสวงหาไม่พูดให้เพื่อให้เอารับผลประโยชน์เข้าส่วนตน ไม่พูดเพื่อรับลาภสักการะเข้าหาตน เนี่ยไม่พูดเพื่อหวานล้อมให้เขาเนี่ยมาบริจาคมาร่วมกับเรามาหากินกับเรามาหาเงินทองกับเราไม่ร่วมบริจาคด้วยกัน ไม่ร่วมอ่ะไม่หวานล้อมไม่พูดอ้อล้อไม่พูดอ้อล้อมไม่พูดเอาอกเอาใจคนอื่นเพื่อให้เขาเนี่ยมาดีกับเราไม่พูดพิลี้พิไล นี่ ไม่ล่อลวงไม่หลอกลวงใครทำตามนี้ได้ คนนั้นได้คุณธรรมยกย่องสรรเสริญ สี่ภิกษุชั้นเถระนะเป็นคนมีศรัทธามีความละอายบาปมีความเกรงกลัวบาปเป็นคนปรารถนาเป็นคนปรารภความเพียร เป็นคนมีปัญญา นี่ ศรัทธา ละอายบาป เกรงกลัวบาป ปรารถนาความเพียรปรารภความเพียร มีปัญญา 5 อย่าง ใครมี5อย่างนี้ ได้แล้วเป็นที่วางใจเป็นที่เคารพเป็นที่ยกย่องสรรเสริญต่อบุคคลอื่นได้ 5เป็นคนอดใจได้ในรูปทั้งหลาย อดใจในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทั้งหลาย ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถอดทนต่อตากระทบรูปจมูกได้กลิ่นเสียงลิ้มรส จมูกได้กลิ่น หูได้ยินเสียงลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจรู้สึก แล้วกายรู้สึกทางใจรู้สึกได้ใครสามารถสำรวมระวังสิ่งเหล่านี้ได้ อดใจทนต่อการเข้าไปยินดีร้ายต่อสิ่งนี้ได้ ใครทำทั้งหมดทั้งมวล5ประการนี้ได้ จะเป็นที่รักที่ไว้วางใจที่เคารพที่ยกย่องสรรเสริญของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ไม่ต้องไปลงเสน่ห์ลงเสน่ห์ก็ไม่ช่วยอะไรต้องสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยเหตุ5อย่าง5หมวดเหล่านี้แล้วย่อมเป็นที่รักที่วางใจที่เคารพยกย่องสรรเสริญนี่ กัสสปะ เธอจงกล่าวสอนภิกษุทั้งหลายจงแสดงธรรมีกถาแก่ภิกษุทั้งหลายบ้างกัสสปะเราหรือเธอพึงช่วยการกล่าวสอนภิกษุทั้งหลายพึงช่วยการแสดงธรรมีกถาแก่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าสั่งให้พระมหากัสสปะเนี่ยสั่งสอนธรรมะแก่สาวกช่วยกันช่วยพระพุทธเจ้าสอน พระมหากัสสปะเลยตอบพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ในเวลานี้ ภิกษุช่างเป็นคนว่ายากนัก ขนาดการว่ายากก็มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ ประกอบด้วยเหตุที่ทำให้เป็นคนว่ายากด้วยไม่อดทนไม่ยอมรับคำตักเตือนโดยเคารพเห็นไหมไม่ยอมรับฟังคำตักเตือนโดยเคารพทุกวันนี้เตือนกันได้ไหมเวลาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวนิดหน่อยเป็นไงน้อยใจเวลาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวเป็นไงเกลียดอาจารย์เวลาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวนิดหน่อยเป็นไงโกรธอาจารย์ไม่พอใจเอากูไปสับเอากูไปด่า นี่ไม่ยอมรับคำตักเตือนโดยเคารพ ท่านพระมหากัสสปะกราบทูลพระเจ้าว่ายากกันเหลือเกินเดี๋ยวนี้พูดอะไรนิดหน่อยไม่ได้แต่ต้องอะไรนิดหน่อยไม่ได้ช่างเป็นคนว่ายากเสียเหลือเกินไม่อดทน นี่ยุคสมัยนี้เลยกูจะบอกให้ไม่มีความอดทนอะไรเลย เตือนนิดหน่อยว่านิดหน่อยแตะนิดหน่อยไม่ได้จะเป็นจะตายเอาไปโพสต์ประจาน นะเอาไปโพสต์ด่าชาวบ้านเอาไปเหน็บแนมชาวบ้านไม่มีความอดทนอดกลั้นต่อการดุด่าว่ากล่าวสั่งสอน ตำหนิติติงตามธรรม พระพุทธเจ้าเลยตอบกับพระมหากัสสปะว่ากัสสปะจริงอย่างเธอกล่าวนั่นแหละพระพุทธเจ้ารับรองเลยว่าจริง สอนยากสอนเย็นกันเหลือเกินแต่ละคนแต่ละคนจริง ในครั้งก่อนพวกภิกษุชั้นเถระสมาทานการอยู่ป่าเป็นวัตรและทั้งกล่าวสรรเสริญกระทำเช่นนั้นสมาทานการบิณฑบาตเป็นวัตร และทั้งกล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้นสมาทานการใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัตรและทั้งกล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้นสมาทานการใช้จีวรเพียง3ผืนเป็นวัตร และทั้งกล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้นเป็นผู้กำจัดเป็นผู้จำกัดความต้องการให้มีแต่น้อย และทั้งกล่าวสรรเสริญกระทำเช่นนั้นเป็นผู้สันโดษ และกระทำการสรรเสริญกระทำเช่นนั้นเป็นผู้อยู่สงบและทั้งกล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้นเป็นผู้อยู่อย่างไม่คลุกคลีกัน และทั้งการกล่าวสรรเสริญกระทำเช่นนั้นเป็นผู้ปรารภความเพียร และทั้งกล่าวสรรเสริญกระทำเช่นนั้นบรรดาภิกษุชั้นเถระเหล่านั้นภิกษุรูปใดสมาทานอยู่ป่าเป็นวัตรเป็นผู้ปรารภความเพียรและ ทั้งกล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้นภิกษุชั้นเถระทั้งหลายก็อาราธนาให้นั่ง เฉพาะภิกษุรูปนั้นด้วยคำเป็นต้นว่ามาเถิดภิกษุภิกษุรูปนี้ชื่อว่าอะไรภิกษุรูปนี้ช่างมีวาสนาจริง ทั้งเป็นผู้ใคร่ต่อการปฏิบัติจริงด้วยมาเถิดภิกษุนิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ดังนี้ กัสสปะ ครั้นภิกษุชั้นเถระประพฤติกันอยู่อย่างนี้ความคิดก็เกิดขึ้นแก่ภิกษุใหม่ว่า ได้ยินว่าภิกษุรูปใดสมาทานการอยู่เป็นวัตรเป็นผู้ปรารภความเพียรและทั้งกล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น พระเถระทั้งหลายย่อมนิมนต์เธอนั้นนั่งอาสนะด้วยคำเป็นต้นว่ามาเถิดภิกษุภิกษุรูปนี้ชื่ออะไรภิกษุนั้นมีช่างมีวาสนาจริง ทั้งเป็นผู้ที่ใคร่ต่อการปฏิบัติจริงด้วยมาเถิดภิกษุนิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ดังนี้พวกภิกษุผู้บวชใหม่เหล่านั้นก็พาการประพฤติเพื่อให้เป็นเช่นนั้นและข้อนั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ภิกษุเหล่านั้นสิ้นกาลนาน พุทธเจ้าบอกว่าภิกษุที่ว่าง่ายต้องเป็นอย่างนี้ คือทำอะไรต้องให้พวกภิกษุที่เป็นเถระผู้ใหญ่ด้วยกันเนี่ยต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก่อนพระภิกษุใหม่เนี่ยเขาจะได้ปฏิบัติตามแต่ปัจจุบันนี้เป็นไงพระภิกษุผู้เถระเป็นไง ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนเลยพวกบวชมาใหม่เป็นไงก็ปฏิบัติตาม เขาทำไม่ดีก็ปฏิบัติตามไม่ดี เขาทำดี ซึ่งน้อยมากก็ปฏิบัติตามในทางดี พระพุทธเจ้าบอกว่าพระภิกษุผู้เถระเนี่ยสำคัญมาก ภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ5อย่างเหล่านั้นควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าวาด5อย่าง 1. เจ้าวาดเนี่ยสมบูรณ์ด้วยมารยาทสมบูรณ์ด้วยวัด 2. เป็นพหูสูตเป็นเจ้าตำรับคือจำคำสอนพระพุทธเจ้าได้เยอะแม่นยำในหลักคำสอนทุกวันนี้เจ้าวาดเป็นไงไปถามธรรมะรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องแต่งตั้งกันอย่างเดียวแต่ไม่มีคุณสมบัติตามที่พระพุทธเจ้าบอก 3. เป็นผู้ปฏิบัติขัดเกลากิเลสยินดีในการหลีกเล้นในกัลยาณธรรม 4. มีวาจาอ่อนหวานพูดเพราะหู 5. มีปัญญาไม่โง่เขลาไม่เงอะงะ ทุกวันนี้คุณสมบัติของเจ้าวาดมีกันไหมเนี่ย ไม่มี นี่คุณสมบัติของการเป็นเจ้าวาด อานิสงส์ในการอยู่อย่างมีจุดหมาย5อย่างมีอะไรบ้างการอยู่อย่างมีจุดหมายเป็นยังไง เธอย่อมไม่มีความตระหนี่ที่อยู่ คือไม่หวงแหนเสนาสนะที่สบายเมื่อมีผู้อื่นมาอยู่ก็แบ่งปันให้อยู่อาศัยด้วยความเต็มใจนี่เรียกว่าไม่มีความตระหนี่ในที่อยู่ เราตระหนี่ไหมอย่าตระหนี่นะเรารู้ไหมทำไมเวลาอาจารย์จัดปฏิบัติธรรมแล้วอาจารย์เนี่ยอยากให้คนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยได้ที่พักฟรี แล้วเราเอาเงินกองกลางเนี่ยไปดูแลผู้ปฏิบัติด้วยการจองโรงแรมให้เขาเนี่ยมาฝึกปฏิบัติธรรมเพราะอะไรเราย่อมไม่มีความตระหนี่ในที่อยู่ คือไม่หวงเสนาสนะที่สบายเมื่อมีผู้อื่นมาอยู่ด้วยก็แบ่งให้อยู่อาศัยด้วยความเต็มใจ นี่คือพระธรรมที่อาจารย์เอามาใช้อิงอาศัยต่อการนำคนมาประพฤติปฏิบัติ อาจารย์จึงเปิดโรงแรมให้คนเนี่ยมานอนสำหรับคนต่างจังหวัดไกลๆเพื่อเตรียมตัวในการปฏิบัติฝึกสมถะวิปัสสนาที่บ้านอาจารย์ เพื่อที่พักเพื่อผู้ปฏิบัติธรรม เฉพาะคนที่มาจากต่างจังหวัดให้อยู่เลยฟรี จองโรงแรมให้จากเงินกองกลาง นี่แหละเหตุปัจจัย นี่แหละคือพระสูตร เราอย่าไปยึดติดที่อยู่อย่าไปยึดติดว่าจะต้องมีแบบไหนไม่มีแบบไหน ขอให้เขาได้อยู่ที่พักอาศัยแค่นั้นพอบ้านอาจารย์ไม่สะดวกใช่ไหมไปจองข้างนอกให้ นี่ สองย่อมไม่มีความตระหนี่ สกุลอุปถาก เดี๋ยวกลับไปโรงแรมเมื่อกี้นิดหนึ่งเวลาเราจะละจะสละเนี่ยเราสละที่ตัวเองก็ได้เช่นอย่างบริบทอาจารย์พูดเรื่องกองกลางอย่างเงี้ยว่าออกให้ใครมีกำลังทรัพย์ออกเองก็ได้ จะใช้แม้มีกำลังทรัพย์แต่ไม่อยากเสียทรัพย์จะใช้กองกลางไม่ผิดนะมันเป็นสิทธิ์ที่อาจารย์ให้แต่ถ้าเรามีกำลังเราอยากจะสละจาคะเราทำเองทำเลยทำได้เองไม่ติดปัญหา ใครอยากทำอยากสละเองทำเอง หรือจะสละเผื่อให้ใครทำได้หมด อาจารย์ผมขอสละเพิ่ม1ห้องทำได้ไหมได้เลยแล้วแต่เราก็จะไม่ต้องดึงเงินกองกลางออกไปเราก็จ่ายของเราเองจ่ายเองเลยหน้างานนะขอรับผิดชอบห้องนี้ห้องนี้แต่ต้องบอกก่อนล่วงหน้าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาเงินกองกลางไปมัดจำมันจะมัดจำก่อนล่วงหน้า อันนี้ยกตัวอย่าง 3ย่อมไม่มีการลวงลาภ คืออะไร คือการเมื่อกี้ข้อ2ยังไม่บอกพูดผิดข้อ2ย่อมไม่มีความตระหนี่ในสกุลอุปถาก คือยินดีให้ภิกษุอื่นเนี่ยรู้จักมักคุ้นด้วยสกุลอุปถากของตน คือเช่นอะไรคนเนี้ยเขาทำดีกับเรามากเลย คอยเอาข้าวเอาน้ำมาให้เรา แล้วเราก็พยายามเฮ้ย ปิดบังคนเนี้ยไว้อะไม่ให้คนอื่นรับรู้อะซ่อนคนนี้ไว้เพื่ออะไรตาหนีเดี๋ยวมันไปสนับสนุนคนอื่นแล้วเราจะได้น้อยลง ยกตัวอย่างอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างอย่างอาจารย์เนี่ยมีคนซื้อของให้ใช่ไหม แล้วอาจารย์ก็แบบว่าพยายามปิดบังลูกศิษย์ไว้ไม่ให้ใครรู้จักปิดบังไว้ปิดบังไว้ซ่อนไว้ซ่อนไว้เพราะอะไรเดี๋ยวอีพวกเนี้ยมันไปหาอาจารย์ใหม่ และเดี๋ยวมันจะไปสนับสนุนอาจารย์คนอื่นไม่มาสนับสนุนอาจารย์แล้วอาจารย์จะเสียอุปถากของตัวเองไป อันเนี้ยเรียกว่า อย่ามีความตระหนี่ในเรื่องนี้เขาจะไปจะมาตรงไหนปล่อยเขาไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปหวง พวกเราก็เหมือนกันเมื่อมีลาภสักการะเข้ามาอย่าไปหวงอย่าไปรักษาไว้ได้ก็รับมาไม่ได้เขาจะไปก็เรื่องของเขาอย่าไปพยายามประคับประคอง ไม่งั้นมันจะเป็นการอยากได้เขา